แบบนี้สัตว์แบบนี้เขาก็ยังบอกว่าประเทศเขากำลังพัฒนาไม่เหมือนบางประเทศที่บอกว่าประเทศพ้นทุกข์แล้วเนาะหรือว่าเป็นเมืองพ้นทุกข์แล้วคือประเทศไทยนี่น้องเพื่นจะบอกได้ติดป้ายเนาะบริได้ติดป้ายว่าประเทศเพิ่นพ้นทุกข์แล้วเนาะแต่ว่าเบื้องฐานถนนถ้าห้ากว่าจะถามหาถนนดินแดงว่าถามหาถนน ขี่ง่ายจะบ่มีจะบ่มีเลยครับกราบสวัสดีครับผมมื้อนี้ยพอๆกับบ่าวสมัยมาพ่อๆกับบ่าวสมยัยคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สิมาถามความรู้สึกซองนุ่มลาวครับพุทธบาดประเทศไทยคือสวยคืองามแท้สบายดีบ่ายอดสวัสดีครับ FC บ่าวสมยัยพาดัวเมิดสุขครสักคนเนาะมื้อนี้บ่ายอดได้มีโอกาสนะมาซองบ่าวสมยัยมาเพื่อนมานำเนี้ เป่าไส้พะโลสบายดีเป่าสมัยสองเป่าสมัยปลาตัวเนาะนี่คือเป่าไส้พะโล่นั่นเองพี่น้องนี่แหละเป่าสมัยอยากถามว่าเป็นยังคืองามคืออันนั้นแท้ท่านพุทธบาทประเทศไทยนี่นะเพื่อนเอาเงินจะใช้มาสร้างนี่นะเงินภาษีแม้เงินนี่คือลดหนี้กับภาษีแต่ภาษีจักลบภาษีจัดไอที่ดินเมียงกลางๆนะเพื่อนก็จะเก็บมาสร้างหรือบริเก็บเงินเพิ่มเลย นี่คือปอไซนี่าะขาดปอไซนี่มัน no มีปลานไซนแบบนี้่มีแบบนี้ปอมีเลยปอไซน์นะปอเคยเห็นเคยเห็นแต่ในประเทศให้นี่แหละปอปอไซนาปอี่ปอตัวปอตัวปอไม่ตัวปอนาอบไซนอยู่แต่จุันนอกหมด้านอกเลยเป็น้านอกเลยล่ะยูในเล่าในเล่าในลาเป็นปานอกแลวนะแมนในคือบ้านอกของเราอีกลาวานอกอีกคือว่า ได้มาห็นมาได้มาสอดอยู่ในประเทศไทยเลาอ้นี่ก็ได้ประเทศไทยอยู่นะนี่ือว่าขนาดัน่นี่สิมัก็ูเรื่องคาโล่นี่นะนี่นนะนี่นันนี่ระโลนี่นะนี่นะเือเนาะปลาไซบูอนั่นไอู้เนี่ยเีเงินที่ปลาไซนี่มันลื้อเอาดิมันลื้อแล้วก็จะจับตัวกระจับจับแล้วนี่จับมทำกระเจ้าเนาะเอาสมบุญมากระเจ้าให้ีกวเอาแล้วเอาบอกเอายังไงสิมารถทังนง เมารถัเงินยังไงก้งพูดว่าคนทไปเนาะแ่ว่าสีเมารถเมอเลยเมาเมื่อเจ้ากัเบื่อพราะก็ามันแพงไหนอยู่บ้านน่ยพอรบ้านเฮาแพงไหมันคือประเทศไทยได้เทศไทย่น่ที่ว่บ้านเฮาแล้วบ้านเฮาเ่แหไรเลยที่ถ่เป็นปาปูเลยเนาะเนต้นไ้ต่างเป็นปูได้ขณะนั้นเาใส่ยังกปูอยู่ไม่เงินตนี้เงน่่อ้อี่น้องขนาดบ้านบ่าใสนะเืนบ่าใสนะเพื่อนยังไม่ได้ปูเลย บริปุยังเท่นโูกรัเบื้องเนาะนี่จะนี่าพ่นูมันปูในจุดเดียวเะ้วางยังเจ้าว่นี่เจ้าเป็นปักยังเจ้าว่นี่เพือต้นไม้ใหญ่อ่าือืแนวขิดแนวคิดของคนไทย สร้างปกติเสร้างจะสร้างพอดีม yeah. ันบอกแม่ไม่่ว่าคนสร้างเพื่ออนาคตเพื่อมันใหญ่เน้ต้นไม้บอท่มก็ไม่บรรท่าไหนคิดอะไรได้คิดเป็นเงื่อนอะไรได้องรอะไรได้ไยต้นต้นกระทป่นนอ้ัต้นกระดูบอกฮะไม่กระดูแลอวน่กระดูอันนี้อันนี้ไม่ใช่ป็เป็นไม้กรดูบรนเัาเหนบาไม้กระดูป่ะเมนบอก ไปยปเทศนตงับ้คุ้เหือนนอหุ่มเยนี่พระอิหุ่มเลยนี่โซนพระอิหุมเนี่่งนส้าในประเทศไทยสร้ารถไซค์ยุคของเรือไซคยุคแบน้ยนนะวัน

มันมาอยูสี่ดมันาบอกจับเลยจับบอกระนี้คนที่ของทุกคนบุกคนคขอคนงานคืออได้คือเพื่นบริเฮว่าให้รถมาแรนมาวิ่งอยู่บนคุณบาทเลยนี่คณงานสะดกสบายคนจะสร้างสร้างสร้างแต่สร้างไ่เพื่อนเพื่อนใส่บ่เงินบ่ใส่ังบนมาใสผูกมาใสปูมีเงินมีซื้อ เป็นคนที่ับปู่ได้วันนี้เป็นนักแแท้างนมันจะใช้จากยางหลาย้นงมันจะใช้ประเทศเพื่อนนะรวยแท่นะไเนื้อกนรวยแล้วท้ามายอดไปในเนจังข้าว่ขาใส่หูเใส่หูน้าวใส่ข้าบใส่ข้ใส่ข้าวใส่ก็าวใส่เ้าวใส่ข้า่ข้าวใส่้่น–้า่้าว่้าว่้าข่ข้าข่่ชื่อ้่ข้้า ยูดีนบ่ให้เด้อบ่อหานบ่ต้องต้องถ่าอีกเโอ้โอ้ับขอมาจกับต okay. so totally. yeah. oh ีขอกันแล้วเราต้องถ่ายเราต้องถ่ายนี่อประเทศไทยทุกพื้นที่นประเทศไทยคือจะไม่เห็นดินเลยนะโอ้จังรอยทางกบานี่เนาะนี่เนาะพี่งโอะจังแมนว่างามาลี่เนาะนเห็ดเนาะ าประเทศไทยพี่น้องนี่แหละพวดสวยงามพูดท่านสมัยประเทศเพิ่นให้เพิ่นเอาพี่น้องนี่แหละท่านสมัยนี่เลยคือยุคพัฒนาเพราะแม่ประเทศมันจะเลื่อนไหนยุคพัฒนาของประเทศไทยนี่กำลังพัฒนาเพราะแม้ว่าเพิ่นจะเลื่อนไหนเพราะแม่เนี้ยเพราะประเทศจะเลื่อนไหนนี่แม่แม่กำลังพัฒนาประเทศเพคุนบอกนะว่าสมัยเพราะแม่ประเทศเพมันรวยได้เขาใช่กูมาซจำนี่จำนำเขาใช่หนิห้วยห้องประเทศเพิ่นหนิห้วย รวยจะเล่ชุดๆเลยไหนบ่เออจะเ่ชุดเหยไหนโอ้ถือว่าถือว่าชุดหน่อรนาะนี่เนาะอ่าร่างการอันดับหนึ่งเลยแหละอยางว่าเนาะทีกืองใถนนเอาไทงยางจื่อือนยังปูกกับเบื้องเนาะโอ้โหนี่อาเซียนเนาะแต่ว่าตอนนี้เนาะ นีอยู่ที่ถนนน,นะที่บอกเลยได้ว่าถังว่างทั้งที่ไม่ใช่แบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะทั้งที่เป็นประเทศประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าประเทศที่เจริญแล้วนะเป็นประเทศที่กําลังพัฒนาแต่ว่าดูถนนพี่นอะเนาะเบิ่งถนนพี่นะเบ้องเบิ่งจะให้เบิ้งถนนเนาะนี่คือถนนอยนนู่ในประเทศไทยเนาะพื้นที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ ทุกพื้นที่เขาจะสร้างถนนเขาจะเน้นสร้างเน้นพัฒนาและสิ่งสำคัญเนาะถนนดีแบบนี้สะวางแบบนี้เขาก็ยังบอกว่าประเทศเขากำลังพัฒนาไม่เหมือนบางประเทศที่บอกว่าประเทศพ้นทุกแล้วเนาะหรือว่าเป็นเมืองพ้นทุกแล้วคือประเทศไทยนี่น้องเพิ่นจะบรกได้ติดป้ายเนาะบริติดป้ายว่าประเทศเพิ่นพ้นทุกแล้ว เนาว่าเบิ่องฐานุดถ้าหากว่าจะถามหาถนนด,ดินแดงจ่บอาถามหาถนนขี่ไงจะบ่มีจะบ่มีเลยคนับน,น,นี่คือพื้นที่ของประเทศไทยนะที่เบ้าเลยได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สุดยอดเนาะคือจัง,ยง่ยดอีกได้มาเห็นความจเจริญของประเทศไทยก็อขอชื่นชมเนาะชื่นชมในสิ่งที่แบบว่าพื้นสร้างประเทศไทย เขาจะเน้นสร้างเน้นพื้นฐานเนาะถือว่าถ้าหากว่าเรื่องความสวยงามเนาะตึ๊กสูงถนนยกให้ประเทศไทยเนาะวันจยนทระหยกเป็นไทยได้ได้มาพื้นที่ตรงนี้นะพี่น้องพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นงามกลางคืนเนาะกับบริเตกางจักกลับบินเลยเด้ยมองว่ามันแจ่มมันสว่างคือบ้านเพิ่อนนะเพิ่นจะสร้างเมาสร้างอะไรหินอให้สว่าง ั้งทีเผนก็บได้เป็นแบตเตอรี่ของอาเซียนเนาะบมได้เป็นแบบว่าเออผมได้ขายไฟกันนงเ้ได้สร้างเข่อน